อะไรคะวันนี้
ทำทำก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กับผัก ผัก ผักแล้วก็แครอทค่ะ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ไม่ใส่อะไร
น้ำตาลค่ะ มีกระเทียม
อ่ะไม่ใช่อะไร
หมู
อันนี้นะ
ไก่
ตกลงเป็นอะไร
ตกลงเป็นไก่
ไก่
ไก่ไก่เอ้ยกระเด็น ไก่เริ่มจะสุกแล้ว
สุกเป็นสีอะไร
สีสุกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ
แล้วทำไมอ่ะ
ถ้าไม่ก็คืออดกินเลย
สุกยัง
ใกล้จะสุกแล้วค่ะ
เส้นอะไร
เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้น
เส้นยาวนะ
เส้นใหญ่แม็กกี้ใส่ลงไป
อ่ะอันนี้อะไร
อันนี้คือ
อ่านดิ
ซอสหอยนางรมซีอิ๊วดำฉลากส้มใส่ลงไป
อืม ใส่น้ำตาลหน่อย
น้ำอันนี้คือน้ำปลา
พริกไทยกับตาลป่ะ
พริกไทย
อ่ะ
ตาลให้หวาน อันนี้คือกะหล่ำกับแครอทใส่ลงไป ใส่ลงไปมาแล้วเก่งมาก เสร็จแล้วใส่แครอทกันอ่าเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะ เสร็จแล้วทำไง
เสร็จแล้วปิด
อืม
ทานเสร็จแล้วค่ะ